กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ข้อยสิมาอ่อมเขียดเด้อพี่น้อง มาอ่อมเขียดน้อย ใส่เห็ดพร้อม ใส่ผัก หมากแข้ง หมากเขือ ไข่มดแดงพี่น้อง ไข่มดแดงข้อยไปเอามาแต่ตลาดเด้นี่ ข้อยบ่ได้หาเองเด้ ข้อยไปซื้อตลาดมา แต่ว่าข้อยบ่ได้ถ่ายตอนไปตลาดพี่น้อง มีใบผักบัวแล้วก็มีมะเขือ มากินนำกันเด้อพี่น้อง อ่อมไข่มดแดงใส่เขียดน้อย โอ้ย สุดแซ่บเลยแหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แซ่บคักแซ่บแน่แหละ ข้อยสิเฮ็ดสุดฝีมือข้อยเลย แต่ว่าเครื่องยังบ่ทันครบ เดี๋ยวข้อยสิไปเอามา อยู่นี่ก็มีหัวสิงไค ยังส้มมะขามน้อยพี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิเอาส้มมะขามน้อยมากินนำกันมื้อนี้พี่น้อง แซ่บแซ่บ บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องเอ้ย ไปตลาดมามื้อเช้านี่ ซื้อของสดจากตลาดพี่น้อง กินมาหลายปีเลย บ่ทันได้กินจักเทื่อ ไข่มดแดง ของแซ่บของมักพี่น้อง โอ้ย ลืมใส่หัวสิงไค หัวข่าเด้นี่ หัวข่าอ่อน ควันไฟพี่น้อง ควันไฟ โอ้ย เริ่มเปื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย ข้อยสิปรุงแล้วบาดนี้ ป๊า ไฟข้อยสมาลุกแฮงแท้ ใส่น้ำปลาแดกลงไป ไปหมักพริกข้อยใส่ ใส่พริกก่อน เผ็ดโพดบ่จักเด้ เอาเผ็ดๆ แหน่จักหน่อยมันจั่งแซ่บ น้ำปลาแดกอันนี้ ใส่ลงไป ใส่น้ำปลาแดกสิหลายๆ แหน่พี่น้อง มันจั่งสิแซ่บ เอาเห็ดใส่ก่อน แป้งนัวเด้อนี่ เม็ดเกลือก็ได้พี่น้องเอ้ย บ่พอใส่หลายเด้อ มันสิเค็ม ใส่ไข่มดแดงลงไปก่อน ข้าวคั่วก็มันดำโพดอันนี้ บ่ใส่หลาย ซิมก่อน ซิมก่อน ผักอีตู่ลงก่อน สิปรุงได้บาดนี้ สุกแล้ว สุกแล้วพี่น้องเอ้ย ฮ้อนๆ ฮ้อนๆ นี่ โอ้ย ข้อยใส่เห็ดน้อยโพดพี่น้อง บ่ได้ใส่หมด ນີ້ ຮ້ອນໆ ເຂົ້າກັບເຂົ້າຮ້ອນໆ ອັນນີ້ຂ້ອຍຫາກະຊ່ວຍເມື່ອກີ້ນີ້. ມາກິນນຳກັນພີ່ນ້ອງ. ໝົດເທົ່ານີ້ເດ້. ກາງເວັນຂ້ອຍຊິເຮັດອາຫານແບບໃໝ່ ກ້ອຍກະປອມ. ກາບສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ມາພີ່ນ້ອງ ມາກິນນຳຂ້ອຍບັດນີ້. ສຸກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ແຊບໆ. ບັນຍາກາດຍາມມື້ເຊົ້າກັບເຂົ້າໜຽວຮ້ອນໆ ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ມັນເຢັນກ່ອນແລ້ວ ເພື່ອຂ້ອຍຕັ້ງກ້ອງແລ້ວ. ໂອ້ຍ ວ່າຊິກິນຮ້ອນໆ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ຮ້ອນຊະດອກພີ່ນ້ອງ. ເຂົ້າກໍ ໂອ້ຍ ມັນລົມໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ້ານຂ້ອຍ. ນີ້ຍັງຮ້ອນເສີຍ ເປົ່າໄດ້. ຫິວເຂົ້າພີ່ນ້ອງ ຫິວເຂົ້າ ຫິວເຂົ້າ. ເບິ່ງ ຂ້ອຍຊີມກ່ອນ ແຊບໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອ່ອມເອງ ບໍ່ແຊບກໍເວົ້າເອົາໂລດພີ່ນ້ອງ ເວົ້າເອົາວ່າມັນແຊບ. ອ່ອມໃສ່ເຫັດ ໃສ່ໄຂ່ມົດແດງພີ່ນ້ອງ ຄຳແລກແຫກໝານ. ໂອ້ຍ ເວົ້າຫຼາຍກໍນ້ຳລາຍໄຫຼ. ໂອ້ ແຊບແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຫັດນີ້ກໍປາໂທ້. ເອົາຜັກຊີມາແກ້ມອີກ ເພາະວ່າຂ້ອຍໃສ່ໄປມັນໃສ່ບໍ່ຫຼາຍນະ. ຜັກກະເດົາ <laughs> ກິນກັບອ່ອມຂຽດພີ່ນ້ອງ ຜັກກະເດົາກິນກັບອ່ອມຂຽດ. ທຳມະດາມັນກໍຊິກິນກັບອັນນັ້ນແຫຼະ ລາບເປັດລາບໄກ່ເນາະ. ຜູ້ໃດບໍ່ທັນເຄີຍກິນພີ່ນ້ອງ ເອົາໄປລອງເບິ່ງເດີ ໄປລອງເບິ່ງອັນອ່ອມຂຽດນ້ອຍນະ ໃສ່ໄຂ່ມົດແດງ. ຕ້ອງໃຊ້ບ່ວງສອງອັນ. ໄຂ່ມົດແດງແຖວຂ້ອຍມັນບໍ່ທັນໄດ້ຕຶງດອກ ຂ້ອຍໄປຊື້ມາ ຂ້ອຍໄປແຍ່ມັນບໍ່ທັນໄດ້ພີ່ນ້ອງ.
หยาบมะเขือนี่ ไปซื้อมาแต่ตลาดพี่น้องเอ้ย มันก็หยาบจักหน่อย ข้าวเหนียวฮ้อน ตอนนั้นเที่ยงมาข้อยสิก้อยกะปอมเด้อพี่น้อง ข้อยไปคล้องกะปอมได้บักหลาย คันแม่นไปเยื้องเองก็ได้เด้อพี่น้อง เขียดนะ มันบ่ได้ไปเยื้อง ค่ำมาแล้วมันก็อยากนอนพี่น้องเอ้ย อ่อมเขียดเคิ่งหม้อ กินได้อยู่เคิ่งมื้อสองมื้อ แต่มันเอาไว้บ่ได้โดนปานนั้นดอกพี่น้อง เพราะว่าข้อยอยู่ไฮ่อยู่นานะ มันบ่มีตู้เย็น มันมีแต่ตู้ฮ้อน ใส่ไว้โดนบ่ได้ กินบ่หมดก็คือถิ่ม กำลังงามๆ เลยพี่น้องเอ้ย ไข่มดแดงมันบ่หลายปานใดพี่น้อง ข้อยแบ่งซุปแน่ มันก็เลยเหลียวบ่เห็นไข่มดแดง พอง งามแท้งามว่า ปุ๋ยทั้งนั้นแหละพี่น้องเอ้ย ปะโถ ปุ๋ยทั้งนั้นเด้อันนี้ฮะ งามๆ นี่ บ่แม่นแนวอื่นเด้นี่ คันปลูกเองก็สิไคอยู่ แต่บ่ได้ปลูกเองนี่ มันอ่อนๆ เนาะ กินกับลาบนะพี่น้อง ผักกะดอง ลาบเป็ด เข้ากันคักปานหยังละ คันเว้าเรื่องลาบซี้นนะบ่เว้าถึงดอกพี่น้อง เพราะว่ามันแพงหลาย บ้านข้อยโลหนึ่งเท่าใด 300 กว่าบาท เอ้ย บ่ได้ค่อยกิน บาทหนึ่ง 2,000 กีบ เป็นเงินบาทกะเท่าไหร่ เท่าใดวะพี่น้อง เป็นเงินบาท 100 หนึ่งมัน 68,000 กีบ เป็นเงินบาทมันเท่าไหร่ ປະມານ 2-3 ບາດລະ. ບາດໜຶ່ງກະ 680 2 ບາດກະ 1,600 ປາຍ 2 ບາດກວ່າ. ຊ່ວງນີ້ມັນຊິບໍ່ແພງ. ເຫັດອັນນີ້ໂລ 10,000 ບໍ່ຮອດໂລຊ້ຳ 8 ຂີດ. 10,000 ກີບກໍຄືອັນເທົ່າໃດ? 8 ບາດ ບໍ່ຮອດ 10 ບາດ. ອັນນີ້ຖົງ 5,000 ບໍ່ທັນໄດ້ອີ່ມ. ປາດໂທ້ ກິນແຊບຄັກເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. 5,000 ກີບກໍຄືອັນເທົ່າໃດ? 2-3 ບາດ 4 ບາດນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊ່ວງນີ້ມັນຖືກເດ້ ຂອງບ້ານຂ້ອຍ ແຕ່ວ່າເງິນບາດ 100 ໜຶ່ງ 68,000. ຊົ່ວຊິຫາເງິນໄດ້ພັນ ໄດ້ 100 ບາດ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ 60 ກວ່າພັນ ບາດໄປຊື້ອັນບໍ່ພໍກິນເດ້ ຊື້ແນວແຊບໆຫັ້ນນະ. ໃສ່ຂ່າອ່ອນ ເບິ່ງໄຂ່ມົດແດງ ຍຳແຕກກັບໆ.
อาหารแต่ละอย่างนี่มันก็แซ่บ แซ่บไปคนละอย่างเนาะพี่น้อง มันแซ่บบ่คือกันนะ สมมุติคืออันซอยจุ๊มันก็แซ่บไปอย่างหนึ่ง แกงเขียดมันก็แซ่บไปอย่างหนึ่ง ไข่มดแดงมันก็แซ่บไปอย่างหนึ่ง มันบ่คือกันพี่น้อง เว้าง่ายๆก็คืออัน เฮาอยู่บ้านนอกนะพี่น้อง เฮาอยู่บ้านนอกเฮาก็เคยกินแบบนี้ มันก็แซ่บไปแบบนี้ ถ้าว่าผู้อยู่ในเมืองมากินมันก็คือว่ามันสิบ่แซ่บ หรือว่าจั่งใดพี่น้อง เว้าเรื่องรสชาติก็กินบ่คือกันเด้อพี่น้อง สำหรับข้อยนี่ มักจางแหน่จักหน่อย ก็คือพอดีข้อยละ แต่ข้อยไปกินกับคนอื่น คือว่ามันเค็มหั้นนะพี่น้อง ถ้าข้อยเฮ็ดเองข้อยก็ว่าแซ่บ อิ่มพอดีพี่น้องเอ้ย อิ่มพอดีพี่น้อง เอาละ คลิปนี้ก็สิได้จบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี